ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เกาะรงครับ สถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นมัลดีฟส์แห่งประเทศกัมพูชา ผมมาอยู่ที่นี่ได้ไงล่ะ ผมจะเล่าให้ฟังครับ ทริปนี้ผมก็มาเริ่มที่ขนส่งเอกมัยครับ ผมตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อที่จะมาให้ทันรถรอบเจ็ดโมงเช้า แต่พอมาถึงรถรอบเจ็ดโมงดันไม่มีซะงั้น ก็เลยต้องไปรถรอบเก้าโมงแทน เป้าหมายในวันนี้ของผมก็คือไปที่สีหนุวิลล์ให้ได้ก่อนค่ำ แต่รถมินิบัสก็ดันขับช้าและจอดค่อนข้างจะบ่อย นั่งไปก็กังวลไปว่าจะไปทันหรือเปล่า ก็ใช้เวลาไปประมาณหกชั่วโมง ผมก็มาถึงขนส่งจังหวัดตราด แล้วก็ที่นี่แหละครับ ผมมาต่อรถตู้เพื่อไปที่ด่านชายแดนบ้านหาดเล็ก ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ชายแดนบ้านหาดเล็กแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะข้ามชายแดนไปได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว ประมาณสี่โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวไปลองดูกัน ครับ ตอนนี้เราก็ผ่านแดนมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ารถที่จะไปสีหนุวิลล์หมดแล้ว พอดีไปเจอพี่คนไทยเขาบอกมา แต่ว่าโชคดีอ่ะ พี่เขาบอกเขาจะเขาก็ชวนไปด้วย เขาจะไปสีหนุวิลล์เหมือนกัน ก็รอเขาเอารถข้ามมาอยู่ ตอนนี้ไม่รู้เขาไปหรือยัง <laughs> เพราะผมก็ไปทำเรื่องผ่านแดนอยู่ แนะนำตัวกันมาได้พอเป็นพิธี ผมก็ทราบมาว่าคนที่ผมนั่งรถไปด้วยนั้นมีชื่อว่าแมน แมนมีแผนว่าจะไปตกปลากับเพื่อนชาวกัมพูชาของเขา บริเวณสีหนุวิลล์ครับ ที่ที่เราจะไปนี่กี่กิโลครับ
ประมาณร้อยกว่าโลเราจะวิ่งผ่านป่า
อ๋อ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่าต้องเกาะเกาะกงแล้วก็จะมีข้ามสะพานตะไตข้ามพวกแม่น้ำอะไรพวกเนี้ยไปใช่ครับแล้วก็จะไปแยกเขาชื่อเรียกว่ามันจะสิ้นสุดถนนอะไรนะ
อืม
เอ เอช หนึ่งสองสาม
อ๋อ คือที่เนี่ยเหมือนแบบชายฝั่งเขาก็เรียกว่าเกาะใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับไม่มันมันจะเป็นทะเลตัดอยู่ข้างหน้าครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
ทีแรกผมคิดว่าจะจะมาไม่ทันด่าน แต่พอถามก็ <laughs> โอ้โห
สี่ทุ่ม สี่ทุ่มครับ
ปิดสี่ทุ่ม ถ้าพวกปอยเปตนี่สี่โมงก็ปิดแล้วมั้ง
เปิดเต็มร้อยแล้วนะผมข้ามไปปอยเปตมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
อ๋อ
เอ้ยเมื่ออาทิตย์ก่อนนะไปงานบวชมาก็เลยข้าม แต่เดี๋ยวนี้มันมันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะคือว่า เราข้ามออกมาเนี่ยเราข้ามมาซื้อเหล้าแต่เราต้องให้ฝั่งเขมรทำด้วย
อ๋อ
ใช่ จริงๆมามากัมพูชาไอ้วัคซีนพาสปอร์ตอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้เอาแค่
อืม
อยู่ตรงหมอพร้อมอ่ะเอาหมอพร้อมถ่ายมาก็
อ๋อ หลังจากนั้นแมนก็พาผมไปซื้อซิมและแลกเงินบริเวณเกาะกงครับ ถนนหนทางที่กัมพูชาก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ระยะทาง สองร้อย กิโล เราใช้เวลาเดินทางเกือบ สี่ ชั่วโมง เกือบสี่ทุ่มเรามาถึงบ้านเพื่อนของแมน ซึ่งมีชื่อว่าฮาน ฮานเขาก็ชวนเรานอนที่นี่แหละครับ แต่ว่าผมกับแมนก็ปฏิเสธไป เพราะว่าสมาชิกครอบครัวของฮานก็มีค่อนข้างจะเยอะ ผมก็กลัวว่าเขาจะอึดอัด ผมไม่รู้จะตอบแทนแมนกับฮานยังไงครับ ก็เลยซื้อเบียร์ให้เขาไปสองโหล เพื่อที่เขาจะได้เอาไปดื่มตอนตกปลาวันพรุ่งนี้ เช้าวันต่อมาเราก็กลับมาที่บ้านฮานอีกครั้ง เพื่อมากินอาหารเช้ากัน
ใช่ถูกมันกินอย่างนี้เว้ย เฮ้ยแต่ว่ามีนี่
อ่าฮะแมน ขอบคุณมาก
เอาพี่ไป ดิ
thank you thank you ที่ช่วย
ครับผม
ไปนะฮาน thank you thank you ก็ล่ำลากันเรียบร้อย น้องชายของฮานก็ขี่มอเตอร์ไซค์พาผมมาขึ้นรถครับ มาสอบถามที่บริเวณจุดจอดรถบัส ก็ทำให้รู้ว่า ช่วงเช้านี้ไม่มีรถไปที่สีหนุวิลล์เลย ทำให้เราต้องมายืนโบกรถกันข้างทาง ก็ได้พี่คนนี้แหละครับที่มาส่งผมไปที่ท่าเรือในราคา เจ็ดจุดห้า ดอลลาร์ ก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มอยู่ เพราะจากตรงนี้ไปที่ท่าเรือก็ ห้าสิบ กว่ากิโลเลยทีเดียว พอมาถึงก็มีพี่ตุ๊กๆพาไปซื้อตั๋วเรือครับ โดยรอบเช้านี้ก็จะมีเรือออกประมาณ เก้าโมง
Where you going? Where you go? Go to second stop.
ตอนนี้ก็ขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วครับ เรือกำลังจะออกไปเกาะรงนะครับ ก็หวังว่ามันคงจะสวยอย่างที่เราหวังไว้นะ
Nothing won't be lost if you try. I'm pretty sure it's worth. You'll change your life. Nothing won't be lost if you dive so deep into my heart. Nothing won't be lost if you try. I'm pretty sure it's worth.
ตอนนี้ก็ถึงเกาะรงเรียบร้อยแล้วครับ ท้องฟ้าสดใส ก็เดี๋ยวเราไปเข้าที่พัก แล้วก็จัดการตัวเอง หลังจากนั้นค่อยว่ากันว่าจะเอาไงต่อ เรือเฟอร์รี่ก็มาจอดส่งผมที่ท่าเรือหาดเกาะโต้ย หาดเกาะโต้ยก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของเกาะรงนี่แหละครับ เพราะเป็นศูนย์รวมของผับบาร์ร้านอาหารต่างๆ เยอะแยะมากมาย ส่วนผมพักที่ลองเซตบีชครับ ต้องเดินไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงได้
Nothing won't be lost if you try. I'm pretty sure it's worth. You'll change your life. Nothing won't be lost if you dive so deep into my heart.
ก็ที่เกาะนี้ นอกจากที่หาดเกาะโต้ยแล้วอ่ะ มันก็ไม่ค่อยมีรีสอร์ทเท่าไหร่นะครับ มันจะอยู่กระจายกระจาย ผมก็มานอนตรงโฮสเทลเนี่ยครับ เงียบๆ ไม่มี Wi-Fi ข้างๆกันก็เป็นโฮสเทลเหมือนกัน แต่ว่ามีแต่ฝรั่งเพียบเลย คึกคืนอยู่ <laughs> มาสิ อย่างงับนะเว้ย เออ อืม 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 อ่ะ ถ่ายหน่อย ผมชอบทะเลที่หาดลองเซตบีชนี้มากเลยครับ หาดทรายมันทั้งขาวแล้วก็น้ำทะเลก็ใสมากเลย ผมใช้เวลาอยู่ที่เนี่ยประมาณ ห้า ชั่วโมง ตกเย็นผมก็เดินหาดกลับไปที่หาดเกาะโต้ยเพื่อไปหาอะไรกิน ครับ วันที่สามของการเดินทาง วันนี้ว่าจะย้ายที่พักไปที่ที่มี Wi-Fi ครับ ก่อนอื่นไปหาอะไรกินก่อน ช่วงเช้าวันนี้ วันนี้ก็ไม่ได้มีแผนว่าจะทำอะไรนะครับ ว่าจะเดินเล่นถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ แล้วก็ตอนเย็น ก็อาจจะ มาเล่นน้ำหรืออะไรอย่างนี้ ก็นั่นแหละครับ วันนี้ก็เป็นวันเรื่อยเปื่อย ฟรีปล่อยฟรีไปเลย เรามาเจอคลองที่น้ำทะเลไหลออกมา น้ำจากคลองโคตรใสเลยนะ สะอาดมาก เออ เมื่อเช้าฝนมันตกครับ ตื่นมาแล้วฝนมันตก เราก็คิดว่า เอ้ย คงไม่ได้ไปไหนแล้ว แต่ตอนนี้เก้าโมงกว่า ตื่นมาอีกที โห แดดเปรี้ยงมาก เราก็เดินไปเรื่อยนะ หาอะไรกิน ยังไม่รู้เลยว่ามันจะอยู่ตรงไหน ถ้าเดินไปตรงหาดเกาะโต๊ะมันไกลมากครับ แล้วก็เมื่อวานลองดูๆแล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยมีอะไรกินนะเท่าไหร่ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยดูว่ามีอะไรมั่ง
Through the fields of our parts, feelings part our ways, keeping us close but estranged now. Dreams holding us closer, meadows of our youth, a hundred and seven days, but recalling it backwards. Our dreams holding us closer. Ooh, we can see so clear. Ooh, we can see so clear. Blue, and you are shades of gray, living day to day, even when we're free. It's true, our difference is the same, though colors always change, but the song is the same now.
ช่วงบ่ายผมก็ย้ายมานอนโฮสเทลข้างๆกันครับ ที่นี่มีชื่อว่า The Nest Beach ครับ มีเจ้าของเป็นคนอังกฤษครับผม
Ooh, we can see so clear.
What is it, a video or a picture?
Yes, video.
Ah, okay.
You are very handsome.
<laughs> So, um, the bar and kitchen opens from eight A M every morning. Um, kitchen, last orders nine P M. Bar, typical closing times one A M, apart from party nights where it could be sunrise.
โอเค
Um, you are in dorm one, which is right here. If you wanna do any boat trips or anything like that, come and speak to me at reception. I can sort you out.
วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สี่ของการเดินทางนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินกลับไปยังหาดเกาะโต้ย เพื่อที่จะได้ขึ้นเรือไปที่สีหนุวิลล์ แล้วก็จะต่อรถบัสไปที่พนมเปญครับ ก็หวังว่าจะราบรื่นไปได้ด้วยดี ก่อนจะกลับออกจากเกาะ ผมก็ขอเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเกาะรงนี้ให้ฟังนะครับ เกาะรงนี้มีมาตรการคุมเข้มเกี่ยวกับเรื่องขยะนะครับผม ถ้าทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางก็จะโดนจับและปรับเงินเป็นจำนวนมากครับ ก็เท่าที่สังเกตก็ไม่ค่อยมีขยะอยู่ตามริมชายหาดสักเท่าไหร่ นับว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียว ตอนนี้เรือก็มาส่งที่ฝั่งพระสีหนุวิลล์แล้วนะครับ ต่อไปก็ไปติดต่อตุ๊กๆ เพื่อให้ไปส่งที่ bus station นะครับ เพื่อที่เราจะได้เดินทางต่อไปที่พนมเปญตอนนี้ก็ขึ้นตุกๆมาแล้วครับ ก็ให้เขาไปส่งที่ท่ารถบัส เขาก็คิดประมาณสองหมื่นเรียวครับ ไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่านะ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าท่ารถบัสมันอยู่ไหน เดี๋ยวไปดูรอบรถบัสนะครับ ถ้ามันมีรอบเย็นๆก็อาจจะกลับเรียนแล้วก็อาจจะจ้างตุกๆเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับผม ตอนนี้เขาวนหาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเดี๋ยวรอดูนะก็หลังจากซื้อตั๋วรถเรียบร้อย ผมก็ยังมีเวลาว่างอีกประมาณสองชั่วโมงครับ ผมก็เลยจ้างพี่ตุกๆเขาให้วนเที่ยวรอบเมืองกันสักหน่อย จุดแรกที่พี่เขาพามาก็คือรูปปั้นสิงโต ซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คของเมืองสีหนุวิลล์นี่แหละครับ คำว่าสีหนุก็แปลว่าเขี้ยวสิงห์นี่แหละครับผม จุดต่อมาก็เป็นท่าเรือเก่าที่เกิดจากการถมทะเลลงไปครับ ก็ลงทุนโดยพี่จีนเราทั้งหมดนี่แหละครับผม จุดสุดท้ายก็คือวัดที่ชื่อว่าวัดกล้อม ผมว่าพี่เขาก็ไม่รู้จะพาไปที่ไหนนะครับ ก็เลยพาผมมาเที่ยววัดอะไรประมาณนี้ ก็โอเคครับ ถือว่าสวยในระดับหนึ่ง หลังจากนั้นผมก็เดินทางต่อไปยังกรุงพนมเปญเพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องบินกลับบ้านครับ ก็เป็นอันจบทริปกัมพูชาไปได้ด้วยดี ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม แล้วพบกันทริปต่อไปครับ